สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เขาจะมาแนะนำเกม Guitar girl เนาะ ซึ่งเป็นเกมแนวผู้หญิงตามหาความฝันของตัวเอง โดยการเป็นนักกีตาร์สาวเนาะ เธอได้ทำการไลฟ์สดผ่านห้องตัวเองเนาะ เพื่อนๆมาดูวิธีการเล่นกันเลยเนาะว่ามีขั้นตอนการทำยังไงบ้าง รับชมกันเลยหนึ่งให้เพื่อนๆทำการกดไปที่ตัวละครเพื่อนๆกดแบบจิ้มจิ้มไปเลยนะ อันนี้เขาไปกดแบบ ให้ห้องมาเป็นเหมือนห้องปาร์ตี้อ่ะเพื่อนๆ แต่อันนี้เขาก็กดรัวๆไปเนาะ ซึ่งพอเรากดรัวๆเนี่ยมันจะมีหัวใจทั้งเล็กๆขึ้นมาใช่ไหม แล้วก็หัวใจดวงใหญ่ๆอ่ะให้เราทำการกดด้วยเนาะ มันก็คือการรับหัวใจนั่นเอง นี่มาอีกแล้วหัวใจดวงใหญ่ จุ๊บ อ้าว งานเข้าเลย โอเค เขาลืมอัพ อันนี้เขามาอัพแบบว่าเพื่อนที่มาชมเราเนาะ โดยการแบบใช้หัวใจอัพเนาะ นี่ก็จะเป็นตามนี้ จะมีครูประจำชั้น มีเพื่อน มีรุ่นพี่ มีอะไรประมาณนี้ นี่น่ารักไหมล่ะ แค่แนวเกมก็น่ารักแล้วเนาะ ซึ่งเกมนี้ถ้าเราอัพ เยอะๆอะเราสามารถเปลี่ยนเสื้อได้ด้วยนะ ไปเลยนะเพื่อนๆ กดไปเรื่อยๆเลย เดี๋ยวในส่วนนี้จะเป็นการอัพ พวกเพลงเนาะเพื่อนๆ นี่อัพไปเลย แล้วก็ใช้หัวใจที่เราได้นี่แหละจากการโหวตเนี่ยมาอัพเพลงเนาะ มันก็จะมีเลเวลตามที่เพื่อนๆเห็นนี่แหละ บางเพลงอ่ะยังไม่ได้ปลดล็อกนะ ในส่วนนี้จะเป็นชุดที่เขาได้เนาะ นี่เป็นไง น่ารักไหม อู้หูเซ็กซี่เหมือนกัน นี่เอาชุดน้องแมวดีกว่า น่ารัก
달려가 볼 거야. 나 오늘부터 너랑 썸을 한번 타볼 거야.
ซึ่งในส่วนเนี้ยเขาจะเปลี่ยนแบบใช้กีตาร์เนาะ นี่มันจะมีกีตาร์ด้วย ส่วนลูกอมอ่ะได้มาจากกิจกรรมเนาะ ตามปฏิทินอะไรประมาณนี้
나도 그 애처럼 좋아요 좀 눌러줘.
นี่ อันนี้เขาเข้ามาแบบเลือกเพลงอะไรประมาณนี้เนาะ
나는 꿀이 죽어서 오늘도 포기하고 뒤를 돌아볼 때쯤 날 붙잡는 넌 너무너무 sweet한 넌 정말 달콤한 걸. 너무너무 sweet한 넌.
표현이 서툰 것도 잘못인가요?
ยายอ่ะก็จะกดอัพประมาณนี้เนาะ วิธีการเล่นน่ะ
그냥 좋아한단
นี่อันนี้จะเป็นแบบกิจวัตรประจำวันเนาะที่เขาได้
말하고 싶어요.
กดไปเลย จิ้มไปเลย จิ้มจนแบบ จนกว่าเราจะได้อ่ะ
머릿속에 네 미소만 우리 그냥 한번 만나볼래요.
เป็นไงบ้างเพื่อน อันนี้แบบกดอัพแบบให้เยอะๆไปเลยนะ เลเวลของเพื่อนที่มาชมไลฟ์สดของเราเนี่ย อัพไปเลย นี่เราจะได้ของรางวัลด้วยนะ เป็นโบนัสหัวใจ นี่ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของ message ของเพื่อนที่แบบทักมาหาเราเนาะ ก็จะอารมณ์ประมาณนี้ ซึ่งในส่วนตรงเนี้ยจะเป็นแบบ auto bot อะ ก็คือ ก็จะมีคำถามมาแล้วก็คำตอบอะไรประมาณเนี้ย เหมือนเราก็กดต่อไปเนาะ กดส่งไป ก็มันเป็น message ที่เขากำหนดมาให้อยู่แล้วเนาะ ก็อารมณ์ประมาณนี้
사라져 아니 사라지지 마. 네 맘을 보여줘 아니 보여주지 마. 하루 종일 머릿속에 네 미소만 우리 그냥
เขาขอจบการแนะนำเกมไว้เท่านี้นะ เดี๋ยวเขาจะมาแนะนำเกมอื่นต่อจากเกมนี้อีกเนาะ เพื่อนๆก็รอรับชมได้เลยจ้ะว่าเขาจะแนะนำเกมอะไรให้เพื่อนๆมาเล่นกันเนาะ ถ้าเป็นไปได้เขาขอให้เพื่อนๆกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ช่องเขาด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ ถ้ามีอะไรก็สามารถสอบถามไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ หรือไม่ก็สอบถามที่เพจได้เลย เขาเองก็มีเพจ เดี๋ยวเขาค่อยเอาขึ้นไว้ให้นะเพื่อนๆ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ มาเล่นกันเยอะๆนะ
볼 거야. 난 매일매일 내게 전화도 할 거야. 매운 거 잘 먹는 나는 아쉽더라도 너가 맛있단 걸 먹으러 다닐 거야.